สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คุณน้องคุณหนูทุกคนนะคะ มื้อนี้ตอนเช้าค่ะ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ อันนี้ สิพามาเบิ่งเห็ดขอนขาว ที่คุณตาเพิ่นอันนั้นไว้ ขอนมันมีขอนอยู่ในเฮือนว่ามันสิออกเห็ดออกหลายหลายค่ะ ในตลาดเห็ดละโงกเห็ดผึ้งเต็มนึง ก็เลยอยากไปเบิ่งเบิ่ง ก็เลยอยากอันนั้นเด้อค่ะ ว่ามันสัตว์หลายส่ำใด มันสิมีอยู่บ่เดี๋ยวมาย่างเบิ่งดู เอามาย่างเบิ่งก่อนค่ะบัดนี้ ชมไป มาเบิ่งเห็ดค่ะมื้อนี้ มันสิได้สิอันนั้นอยู่บ่ อืมหมักม่วงหล่นเต็มนึงค่ะ มันแมง หน่วยมันแมง บรรยากาศยามเช้ากับแบบนี้แหละค่ะ สวนรอบเฮือน ตอนเช้านี่ว่าสิแจ่วกุ้งกินค่ะ แจ่วบ้านๆเฮานี่ล่ะ อ้าพี่น้อง ออกอีหลีได้ <laughs> เบิ่งดูคอนี้สิบ่ได้มี อันนี้เขาออกอีหลีย่างมาเบิ่ง ป้ามาเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อนี่ ป้า พอได้แกงหม้อนึงอยู่เด้อนี่ค่ะ เห็ดขอนขาวเห็ดขาวบ้านเฮานี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาเก็บนำกันค่ะ เอาบัดนี้มาเก็บนำกันค่ะ ป้าเพิ่นออก ถ้าแกงก็สิได้วัง หม้อนึงนี่ล่ะ ขอนไม้หมกม่วงเลยค่ะนี่ค่ะ คุณตาเพิ่นเอาลงแล้วเพิ่นก็ อันนั้นไว้ ผู้ดีเอาไว้ใส่ แกงใส่ปลาคอมื้อแลง อืม อืมอันนี้ก็อยากอันนั้นละ อยากไปละ มันเป็นเป็นเพื่อนเป็นเสื้อเทื่อต่อไปซะ อืมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน ทางนี้ ทางนี้ก็ได้อยู่เนี่ย อืม เห็นแต่แน่นเฟซ เพิ่นไปเก็บเพิ่นไปหยังเพิ่นว่าเดี๋ยวได้หลายเถอะนะสะอ่อนค่ะ มีเห็ดละโงกเห็ดหยัง พอได้แกงอยู่ค่ะ พอได้แกง พอได้ใส่สุกมะเขือละมื้อแลง ดอกกับมันนั่นมันอยากบานเนี่ยแล้ว อันนี้สระปลาคุณตาเพิ่น เพิ่นก็เอาคอนเนี่ยตัดต้นมะม่วงนี่แหละค่ะ ลงมาเรียงไว้ มันผัดออกได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้เขาก็พามาเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ เอาตาม เอาตามคอนเทนต์เพิ่นค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องนางน้อยชาแนล สำหรับคลิปนี้ก็พามาเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ